แถลงข่าวการจัดงานเกษตรและของดีจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสอง นะครับ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ จังหวัดอ่างทองเป็นเมืองเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เรามีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวชมนะครับ ในห่วงการจัดงานปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น คนเศษ มีรายได้นะครับที่เข้ามาจากพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอย มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ แปดล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสอง เนี่ย เรามีระยะเวลาการจัดงาน สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลา สิบ วันนะครับ